ที่ซอยชยางกูลข้างสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองอุบลราชธานี มีร้านส้มตำเปิดใหม่ ล่าสุดเป็นสาขาของร้านส้มตำชื่อดังมาจากกรุงเทพ ชื่อร้านส้มตำอุทุมพร สาขา 2 อุบลราชธานี ซึ่งถ้าใครชอบดูรีวิวร้านอาหารขึ้นชื่อ ต้องรู้จักร้านส้มตำอุทุมพร บางลำพู กรุงเทพมหานคร เพราะเป็นหนึ่งในร้านส้มตำที่นักรีวิวไม่พลาดที่จะต้องไปแนะนำ และจุดเด่นของอาหารที่ร้าน นอกจากจะเป็นส้มตำที่รสชาติจัดจ้าน แซ่บถึงใจแล้ว คือไก่ทอด และปลานิลทอดที่โรยหน้าด้วยกระเทียมเยอะๆ ทั้งหมดนี้ถูกยกมาให้ชาวอุบลราชธานีได้ชิมความอร่อย โดยไม่ต้องเดินทางไปไกลถึงกรุงเทพ นางสาวสุภัตรา กิ้นบุราณ หรือยุ้ย เจ้าของร้านได้เล่าว่า ตนเป็นหลานของเจ้าของร้านส้มตำอุทุมพรต้นตำรับที่กรุงเทพ โดยช่วยขายมานานแล้ว อยากกลับมาเปิดร้านที่บ้านเกิด จึงนำสูตรการทอดปลาและไก่ รวมถึงส้มตำ โดยเฉพาะน้ำปลาร้ากลับมาเปิดร้านที่บ้านเกิดที่จังหวัดอุบลราชธานี ในร้านนอกจากจะมีเมนูไก่ทอด ปลาทอดที่โรยกระเทียม และถั่วลิสงทอดแบบจัดเต็มแล้ว ยังมีเมนูส้มตำปลาร้ารสเด็ด ทั้งตำลาว ตำปูปลาร้า ตำป่า ตำข้าวโพดไข่เค็ม พร้อมอาหารพื้นบ้านที่หากินได้ยาก ทั้งก้อยไข่มดแดง แกงเห็ดใส่ไข่มดแดง และเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นสูตรเด็ดด้วย โดยร้านจะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา มีทั้งโซนห้องแอร์และโซนนั่งรับลม พร้อมฟังดนตรีสดในช่วงค่ำ สามารถสำรองจองโต๊ะได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0834791642